สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะของยี่ห้อ Kawa รุ่น E ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นนาฬิการุ่นสุดคุ้มนะครับของยี่ห้อ Kawa นะ คือตัวนี้ราคาต่ำกว่าพันบาทนะ แต่ว่าบอกเลยว่าอัดฟังก์ชันวัดเพื่อสุขภาพต่างๆมานี่แบบครบนะ เทียบเท่ากับตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวหน้าตาของนาฬิกานะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มนะครับ อย่างที่บอกนะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่วัดสุขภาพแบบเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัวนี้วัดแบบต่อเนื่องได้ด้วยนะ แบบ dynamic นะครับ วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ECG นะครับผม หรือว่าตัวนี้นะวัดความดันเลือด นับก้าว นับแคลอรี่นะครับ วัดระยะทาง วัดน้ำตาลในเลือดนะครับ วัดองค์ประกอบเลือดพวกยูริก คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล แอล ดี แอล อย่างนี้นะครับ ได้หมดเลยนะ ตัวนี้นะวัดความเครียดได้ด้วยนะ วัดเมตาบอลิซึมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือฟังก์ชันแบบเยอะมากมายเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยมาดูลักษณะของตัวเรือนนะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้าหก นิ้ว คือตัวนี้มันจะเลียนแบบตัวท็อปนะครับ ก็คือรุ่น อี ห้าแปดห้า นะ ตัวนั้นนะเขาจะเป็นจอ AMOLED นะครับ ตัวนี้นะเป็นรุ่นสุดคุ้มก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจอ ไอ พี เอส นะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจอ ไอ พี เอส นะ แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันคมชัดนะครับผม เพราะว่าจอ ไอ พี เอส เนี่ยก็เป็นจอ แอล ซี ดี ที่ดีที่สุดนะครับผม นี่นะภาพคมชัดนะครับ แสงสว่างดีนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับก็ดีไซน์เป็นแบบยูนิเซ็กนะ คำว่ายูนิเซ็กนี่ก็คือเหมาะสำหรับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ คือบางรุ่นเนี่ยเวลาเขาดีไซน์อ่ะเขาจะดีไซน์เป็นแบบทรงสปอร์ตจ๋าเลยนะ อันนั้นก็คือใส่ดีเฉพาะผู้ชายนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะ อันนี้จะดีไซน์ออกแนวเป็นแบบเรียบๆนะ ไม่ได้แบบหรูขนาดเป็นแบบของผู้หญิงจ๋านะ หรือว่าสปอร์ตแบบผู้ชายจ๋านะครับผม อันนี้คือเป็นแบบยูนิเซ็กนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ และที่สำคัญตัวนี้เขาดีไซน์เป็นแบบ bezel-less นะ ก็คือแบบว่าขอบบางนะ ข้อดีของหน้าจอที่เป็นแบบขอบบางเนี่ยก็คือได้หน้าจอที่ขนาดใหญ่ แต่ว่าตัวเรือนเนี่ยเล็กนะครับ เหมาะสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบข้อมือเล็กเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้คือแบบมันเล็กนะครับ หน้าจอมันเล็กนะ ก็คือขอบมันเล็กทำให้ตัวเรือนเนี่ยเล็กไปด้วยนะครับผม แต่ว่าหน้าจอเนี่ยใหญ่ หนึ่งจุดเก้าหก นิ้วเลยนะ อ่า ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์มากมายเลยนะ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ ECG นะ เวลาชาร์จก็เป็นแบบ magnet นะ มีสายชาร์จแถมมาให้ รุ่นนี้ได้รับมาตรฐาน ซี อี อาร์ โอ เอช เอช นะครับ ก็คือบอกเลยว่ามาตรฐานครบนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนสายนาฬิกาได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะ ในแอปนู่นแอปนี้นะ แมคโครโลตัสมีขายหมดเลยนะ เดินไปบอกเลยว่าเอาเป็นสาย ยี่สิบ มิลลิเมตรนะ ใช้ร่วมกันได้หมดเลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟน รุ่นนี้สามารถใส่คุยโทรศัพท์ได้นะ คือลิงก์กับมือถือนะครับ แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้นะ มีไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงในตัวนะ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ ตัววัด ECG นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเม็ดมะยมที่ทำหน้าที่ควบคุมต่างๆนะครับ รุ่นนี้นะมาพร้อมกับแบตขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะ ใช้งานได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับผม ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ ก็เรียกได้ว่าใช้ได้แบบแบตอึดๆทนๆไปเลยนะ ตัวนี้นะ อ่า หน้าจอตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นี่ เปลี่ยนแบบได้นะ ถ้าใครไม่ชอบนะ เปลี่ยนได้นะ หรือถ้าใครยังไม่พอใจอีกก็ไปเชื่อมต่อกับแอปนะครับ แล้วก็โหลดหน้าจอเพิ่มขึ้นมาได้นะ ตัวนี้นะใช้แอป H-Band นะครับผม หรือว่าใครเนี่ยอยากใช้รูปตัวเองขึ้นหน้าจอก็ได้นะ รูปเรารูปแฟน รูปพ่อรูปแม่ได้หมดเลยนะ มันก็จะมีให้เลือกในแอปนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเมนูต่างๆนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเมนูต่างๆนะ ว่าตัวนี้มันมีฟังก์ชันเพื่อสุขภาพอะไรบ้างนะครับ กดตรงนี้เลย ฟึบ มามาแล้ว Workout นะ ก็คือเป็นโหมดออกกำลังกายนะ ก็จะมีนี่ Outdoor Run นะ คือวิ่งเดินนะครับ นี่กดได้นะ ฟึบ ดู อ่า มันก็จะมีจับเวลาให้วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะ เป็นโซนนะครับ ก็คือเหมือนมันจะต้องแบบเวลาเราวิ่งเนี่ย เราก็ต้องให้อัตราการเต้นของหัวใจเราอะอยู่ในโซนที่โอเค ถูกไหมครับ มันก็จะบอกนะ อันนี้คือจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบ dynamic นะ คือวัดตลอดเวลา อ่า อันนี้ผมเอามือแบบแอบไอ้นี่ไว้นิดนึงนะ มันก็เลยขึ้นนะ <laughs> ตรงเซ็นเซอร์ วัดแคลอรี่นะ อ่า มีเพจให้ด้วยนะครับ วัดระยะทางนะ อ่า โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นโหมดออกกำลังกายนะ มีเยอะมากมายนะครับ นี่เพียบเลยนะ ปั่นจักรยานนู่นนี่นั่นนะ มีให้เลือกเพียบเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อ่า รุ่นนี้นะมันสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ได้นะทุกๆ สิบห้า นาทีนะ คือเราสามารถตั้งได้นะ คือมันจะวัดอัตราการเต้นหัวใจของเราเนี่ย ทุกๆ สิบห้า นาที คือ สิบห้า นาทีวัดทีนึงนะ แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นกราฟให้ดูว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเราเป็นยังไงบ้างนะ ปกติไหมนะ แล้วก็ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจมันเยอะเกินไปนะครับ เช่นแบบเฮ้ยเต้นถี่เกินไปเนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับผม อ่า คือเคยได้ยินข่าวไหมของ Apple Watch เนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนนะว่าแบบเฮ้ยอัตราการเต้นของหัวใจเกินนะ ปรากฏว่าคนใช้ผู้ใช้เนี่ยไปตรวจอ้าวไตวายนะครับผม ฟังก์ชันตรงนั้นก็มีในนี้เลยนะ คือมันก็ช่วย save เราไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผม blood oxygen นะอ่าวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดนะครับ อันนี้คือ activity ก็คือเป็นแบบอ่ะเหมือนเราแบบว่าเดินแต่ละวันนะ นับก้าวนะ วันนี้เดินไปแล้ว ห้าพันเก้า แปดพันเก้า นะครับ อันนี้ burn ไปแล้วกี่แคลอรี่นะ เดินไปแล้วกี่กิโลนะครับผม นี่นะ โหมด sleep นะ ตัวนี้ก็เป็นวัดการนอนนะว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมง หลับลึกกี่ชั่วโมง หลับตื้นกี่ชั่วโมงนะ การนอนนี่บอกเลยว่าสำคัญมากนะ ถ้าเราแบบไม่ไม่ค่อยได้นอนนะ พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย อันนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งโรคนะ หรือบางคนเนี่ยนอนเยอะก็จริงนะ แต่บางทีนอนกรนนะครับ หลับไม่ค่อยสนิทเนี่ย ก็เป็นบ่อกเกิดแห่งโรคเหมือนกันนะ เพราะร่างกายไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ นี่ใช้ตัวเนี้ยวัดได้เลยนะ คือบางคนแบบเฮ้ยฉันนอนเยอะนะ แต่ทำไมรู้สึกไม่สดชื่นเลย ใช้นาฬิกาตัวเนี้ยวัดได้นะ มันจะบอกเลยว่าหลับลึกกี่ชั่วโมง หลับตื้นกี่ชั่วโมง กรนบ้างไหม อะไรประมาณนี้นะ ECG ก็คือวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับผมนะ Stress วัดความเครียดอ่า Blood pressure นะ วัดความดันเลือดนะครับ Body temp นะครับ ก็คือวัดอุณหภูมิร่างกายนะ ร้อนไหม ตัวร้อนไหมนะ อะไรอย่างนี้ blood glucose นะ นี่มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมนะครับ ตัวนี้ก็วัดน้ำตาลในเลือดนะ Metabolism นะ อ่า เอช อาร์ วี นะครับ Blood Component นะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมแอบโกงมานิดนึง แตะไว้ตรงเซ็นเซอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นวัดพวกแบบคอเลสเตอรอล ยูริก เอช ดี แอล แอล ดี แอล ไขมันอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า ค่าวัดต่างๆนะ มีไว้ reference หรือว่ามีไว้อ้างอิงเท่านั้นนะ ห้ามเอาไปใช้วินิจฉัยนะครับผม วินิจฉัยทางการแพทย์นะ ไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล แอล ดี แอล พวกนี้เนาะ อ่า Body Composite นะ ก็คือวัดปริมาณแบบไขมันกล้ามเนื้อในร่างกายนะ Health Glance ตรงนี้นะครับ อันนี้คือกดปุ๊บมันจะวัดหมดเลยนะ คือวัดทั้งอัตราการเต้นหัวใจ วัดความดัน วัดนู่นนี่นั่นนะ คือมันจะแบบมาหมดเลยนะ คือเราไม่ต้องแบบมาคอยนั่งแบบกดวัดทีละโหมดนะ เดี๋ยวผมแอบโกงให้ก่อนนะ คือเอานิ้วแตะไว้ก่อน คือเราไม่ต้องคอยแบบมานั่งกดวัดแต่ละโหมดนะ กดปุ๊บมันจะโชว์ค่าหมดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ อาจจะใช้เวลาวัดนานนิดนึงนะ วัดนานจริงนะอ่า heart rate นะ blood pressure นะ blood oxygen นะ ความเครียดนะ body temp มาเพียบเลยนะ อ่า โอเค อันนี้ก็คือ emotion นะ breath breathe นะครับ ก็คือวัด อ่า อ่าหมายถึงว่าฝึกหายใจ phone อ่าตัวนี้นี่สำคัญมากนะ ตัวนี้มันสามารถรับสายวางสายคุยโทรศัพท์ผ่านทางนาฬิกาได้เลยนะ อย่างที่บอกตัวนี้มีไมโครโฟนและมีลำโพงในตัว หรือใครแบบที่แบบไม่ค่อยชอบพกมือถือนะ แบบชอบเอามือถือไว้ในกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะ แล้วแบบบางทีดังแล้วไม่ได้ยินเนี่ย ใช้ตัวนี้เลยนะ มันก็จะแบบมาเด้งแจ้งเตือนเลยนะ แล้วกดรับคุยได้หมดเลยนะ กดโทรกดอะไรได้หมดเลยนะ มีลำโพงมีไมค์ในตัวนะ notification ก็คือแบบมีไลน์เข้ามีนู่นมีนี่เข้ามันก็จะมาแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องคอยแบบหยิบมือถือมาดูนะครับผมอ่า music ควบคุมเพลงนะ เวลาเราออกไปวิ่งอะไรเงี้ยนะ ก็แบบควบคุมการเล่นเพลงได้นะ Cycle Tracking นะ วันนั้นของเดือนสั่งถ่ายรูปได้ พยากรณ์อากาศก็มีอ่าต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก่อนนะมันถึงจะขึ้น Stop Watch Timer Alarm นะ ไฟฉาย ค้นหามือถือนะครับ Voice Assistant นะ Calculator คือเครื่องคิดเลข มีเกมให้เล่นด้วยนะ แล้วก็มี Setting นะครับ อ่า ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะ Health Monitor ตรงนี้เลยนะ อย่างที่บอกคือมันจะวัดทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เปิดได้หมดเลยนะ ถ้าเราอยากได้ มันก็จะมีโชว์ในแอปในมือถือนะ แต่แต่แต่ถ้าเปิดเยอะเนี่ย มันก็จะกินแบตนะ เพราะมันจะวัดแบบหลายค่ามากเลยนะเนี่ยมีเพียบเลยนะ เข้าไปนะ แนะนำนะ ถ้าใครแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องการจะแบบเฝ้าระวังอะไรก็แนะนำวัดเปิดวัดแค่ heart rate พอนะ เอช อาร์ คือ heart rate นะ หรือว่าถ้าใครต้องการแบบความดันก็เอาเปิดไว้ก็ได้นะ แล้วแต่โรคนะครับผม อ่า display นะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกคือมันพลิกแล้วหน้าจอติดนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะ มีทุกรุ่นแล้วนะตอนนี้ อ่า อันนี้ก็คือมีตั้งแบบว่าให้แจ้งเตือนตั้งแบบให้แบบลุกขึ้นมาดื่มน้ำนะครับผม อ่า โอเคนะ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันเพื่อสุขภาพเป็นเมนูที่แบบว่าใส่เข้ามานะครับผม แล้วก็ที่หน้าจอก็จะมีแบบนี้แจ้งเตือนนะ อัตราเต้นหัวใจนับก้าวนะ สไลด์ด้านล่างขึ้นไป นี่แจ้งเตือน notification ข้อความเข้านะ สไลด์ข้างบนเป็นหน้าจอ shortcut นะครับผม ด้านข้างก็เป็น shortcut เหมือนกัน สไลด์ด้านขวา อ่า มันก็จะเป็นแบบ shortcut ให้ดูนะ นี่ ฟังก์ชันคือแบบเยอะแยะมากมายนะ คือรุ่นนี้นะบอกเลยว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มที่แบบว่า port ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็คือมาจากตัวท็อปเลยนะ คือทำฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือนตัวท็อปเลยนะ แต่ว่าราคาแบบว่าถูกนะฮะต่ำพันนะครับผมไม่ถึงแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือราคาต่ำพันนะ อาจจะแบบว่าหน้าจอไม่ใช่หน้าจอ AMOLED นะ แต่ว่าก็ สีสวยสดใสคมชัดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกนะก็คือ ฟังก์ชันครบนะมาหมดเลยนะ ตัวท็อปฟังก์ชัน มีแค่ไหนตัวนี้ใส่มาแค่นั้นเลยนะ ต่างกันแค่หน้าจอนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแบบสุดคุ้มเลยนะสำหรับเจ้าตัว Kawa E ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับสำหรับใครนะที่กำลังมองหานาฬิกาเพื่อสุขภาพนะที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบครบครันนะวัดได้หมดเลยนะ แล้วก็ราคาเป็นมิตรราคามิตรภาพรุ่นสุดคุ้มนะ แนะนำเจ้าตัวนี้เลย Kawa E ห้าเจ็ดศูนย์ นะ รับรองเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มแล้วก็ใช้ดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ